เนี่ยอยู่หมู่หนึ่งว่ะ นฤพลสีทองไง นี่ไงลูกลูกตวิทย์ทำอะไร นฤพลสีทองก็ไอ้นี่ไงตาวิทย์เนี่ย ไม่ใช่เขาทำอะไรที่บ้านเขา ก็ขายร้านเสริมสวยขายต้นไม้อะไรไม่
แล้วไม่มีอีกอีกไฟล์หนึ่งที่เป็นตอนที่
ที่บ้านเรา อยู่ที่บางสามที่ร้านแต่ตรงนี้มันมีพุ่มไม้แล้วก็หลบ ตอนนี้ไฟมันติดอยู่
ตัวอยู่
อยู่
มันไปจับไปเลย
จับได้เลยตอนนี้จับได้เลย
อยู่อยู่ตรงไหนอยู่ไหน
อยู่หลังตลาดสัก หลัง ที่ตลาดน้ำกำนันนั่นน่ะ
ตอนนี้มันตรงมันก็อยู่ใช่ไหม
อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยว ถ้าไปดูนู่นจะเห็นชัดแล้วก็มีอีกช็อตหนึ่งเดียว ไปขอที่อบต บอกว่าโทรโทรไปหาสารวัตรโต้งบอกว่า เขาเป็นเขาสารวัตรกำนันครับเป็นผู้ช่วยกำนันอยู่ ว่าผู้ช่วยเปิดดูกล้องวงจรปิดหน่อย พอดีเขาเห็นเขาก็โทรบอกผมว่า นายา เห็นแล้วเห็นเห็นตัวแล้วให้มาดูว่าใคร
อืม เข้าสองร้อยเมตรแต่ที่หายนี่ไปประมาณ
ครับ หายมาห้าสิบ
ห้าสิบถ้าพูดถึงถ้าเราถ้า
เพราะว่า มัน มันไม่เข้า ถ้าเกิดว่าหมาไม่มีอยู่มันก็ ตัดหมดอะดึง
ถ้าถ้าห้าสิบเมตรที่หายไปนี้ความเสียหายอยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณพันกว่าบาท
พันกว่าบาทอืม
แต่นี้ไอ้ไอ้แค่นั้นไม่นั่นหรอก
ยังเสียความรู้สึกคน
บางเสียความพูดแล้วก็มันมันผมผมไม่ได้โดนตัดที่นี่ทีเดียว
อืม
เมื่อสองวันเมื่อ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 เดือนที่แล้วผมทำเครื่องไฟจากคลองเนี้ยคลองที่หน้าบ้านกำนันมันมีจะมีถนนออกไปที่ปั๊มอ่ะ
ครับ
นั่นผมก็โดนตัด ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมีถุงใส่มีถุง แล้วก็ออกจากบ้านมันไป แสดงว่ามันจะต้องมีคนมารับ มารับไป
ใช่
รับของที่มันเนี่ยไปทุกคืน
อืมถึงได้ที่บ้านถึงได้ไม่มีของไม่มีอะไร
ไม่มีของเลยมันฉลาด
อืม
กล้องเอาไม้ไปดันกล้องให้
อ๋อรู้รู้ด้วยตรงนั้นมีกล้อง
ให้กล้อง นี่มันรู้ดิมันนั้นมันวิ่งเนี่ยตอนที่ตัดไฟปั๊บเดี๋ยววิ่งปุ๊บปุ๊บมันก็โดดข้าม
อ่า อ๋อก็เลยเอาเอาเอาไม้นี่
ดูในคลิปอะ เอาไม้ไปดันกล้องมันจะเป็นมันจะมันจะเห็นอย่างนี้ได้
ครับอืม
ตอนนี้ยังดันอยู่เลยตอนนี้ยังยังยังเบนคือที่จริงกล้องมันจะต้องเข้ามานี่
ครับ
เนี่ยกล้องพอคนเดินในเนี้ยจะเห็นสมัยก่อน
แต่กล้องกล้องเหมือนกับรอยเหมือนรอยดันเหมือนรอยเอาไม้ดัน
กล้องตัวเนี้ยตัวเนี้ย ครับเนี่ย รอย มันดันให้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 กล้อง ก็ไปลากทางนู้น
อ๋อแล้วก็ลากม้วนไปทางนู้น
ลากทางนู้น
อืม
แล้วก็นี่มันตัดสายไฟเดินเนี่ยตัด ตัดที่เนี่ยไฟระดับอีก เนี่ยไฟ
เร็ว เร็ว เอาจอด
หลังใหญ่นู่นหลังนี้แต่บ้านบ้านนี้เก่า
บอกไม่บอกว่าไอ้นี้
บ้านนี้เก่า
ไม่ต้องกินไม่ต้องกิน
เฮ้ยมึงจะกินเลยนะ
ต้องกินแล้วเดี๋ยวอ้วกไฟไฟไฟที่ไหน
ถามเมียผมไม่
ไฟไฟที่ไหน
หยิบมาก่อนแล้ว
หยิบมาก่อนคืนเขาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไฟที่มันตัดมา
เดินไป
กินข้าวก่อนไหม กินป่ะอยากกินอยากกินข้าว
ใส่รองเท้าใส่รองเท้า
ไปด้วย
ไปหมดเลยเดินมาก่อน
มันมีชื่อยาอีกคน
ที่ที่เคยตัดไอ้ตอน
ไม่ใช่ เองเป็นลูกน้องเขาเขาถึงรู้ เองไปอยู่เคยเป็นลูกน้องเก่าเขา เออ
อะไรเนี่ย
ไม่ได้อยู่ไป
แล้วก็แล้วแล้วมันก็ไปคุยอะไรก็ไม่รู้
โอเค แล้วมันได้แบ่งเงินให้ไหม
ยะ
ไอ้ยาอีกคนนึง
ยะใครมึงนั่นแหละก็กล้องมันอยู่
ไม่ใช่อีกคนที่มึงไปด้วยใครมั้ง
ไอ้ช้างอยู่คนนึง
ไอ้ยะอีกคน
ยะก็ช้างอยู่หนึ่ง
นั่นแหละจับให้หมดยะยะไหนอ่ะ
ไอ้ช้างมีบ้าน
มึงก็รับมาให้หมดถ้ารับหมดกูบอกมึงแล้วว่า ถ้า
มันไม่แบ่งให้ด้วย
ไม่แบ่ง
อ้าวไม่แบ่งแล้วทำไงอ่ะแล้วไปกับเขาทำไมอ่ะ
ก็หนุ่มยืนดูไง
อยู่ต้นทาง
อ่าแล้วก็ไม่แบ่งให้ด้วย
อ่า
อ่า
ไอ้ช้างไอ้ช้างมันคนคนไอ้ช้างมันเคยทำกับตะบอมกับผมนี่แหละต้องคน
อ่า
แล้วใครคนขาย
ไอ้ช้าง ไอ้ช้างมันม้วนม้วนม้วนเก็บแล้วก็เอา ไอ้รอดไว้ไหนก็รอดมันไม่รู้ แล้วมันก็เอาสายไฟไปไปส่งให้ใครไม่รู้ตอนมันขี่ออกกลางคืน
อ่าแล้วมันก็ไม่แบ่งตังค์ให้ด้วยไปขายแล้วอ่ะ
แล้วก็มามันตีหนึ่งตีสองนะ
อ่า
ก็ที่ไม่ตัดหนาไอ้ช้างไอ้ช้างมันม้วนเลย
อ่า
มันดึงม้วนเลย ไอ้ช้างมันดึงม้วนคนเดียวอ่ะ
คนเดียวเลย
อ่า
แล้ววันนั้นเราไปกันกี่คน
ก็ ไอ้ช้าง ก็ไปกับหนูน่ะแล้วแล้วแล้วหนูก็ ยืนอยู่หน้าบ้านแต่ช้างมันคนม้วนจากตรงไหนมาไม่รู้
อ่า อ่าแล้วเรายอมรับไหม ยอมรับว่าไปวันนั้นไปกับเขาเปล่า
ยอมรับ
อ่า
อย่าทำผม